每个人都有心酸，还闻得到那芬芳。细雨里的。
พอแล้ว พักหน่อยเถอะ
ฉันไม่เหนื่อย เมื่อกี้ฉันไม่ได้สังเกตคุณย่าก็ออกจากประตูไปแล้ว
อืม ครอบครัวเธอไปส่งพ่อแม่ฉัน คุณย่าฉันก็ไปส่งครอบครัวเธอ ส่งกันไปกันมา
<laughs> ปกตินายไม่ดื่มเหล้า วันนี้ดื่มไปไม่น้อย เมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม ฉันมีความสุข ดื่มเยอะแค่ไหนก็ไม่เป็นไร จะว่าไปแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันก็ดื่ม
เมื่อไหร่อะ
ตอนที่เราเลิกกันไง
เหลวไหลน่ะ เราเคยเลิกกันตอนไหน
อืม ใช่ เราไม่เคยเลิกกัน
ฉันไม่ตรง รู้สึกไหมว่าทุกอย่างนี้เหมือนเป็นความฝันเลย
来有人往每
อืม ไม่เคยเห็นงานมั่นที่รีบจัดแบบนี้เลย
一悄悄成为
ต่อไปคงไม่นึกเสียใจ แล้วหนีงานแต่งนะ
ไม่มีทางอ่ะ ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้นายมาครอง ฉันยังกลัวว่านายจะหนี
风光，早已跌落在时光。
ฉันไม่ตรง ขอบคุณนะที่รักฉัน
随手在
นายกับเราทุกคนในเมือง เหมือนเป็นชามซุปร้อนๆ ที่น่าอร่อยชวนลิ้มลอง พอนึกถึงก็ทำให้อบอุ่นใจ
就算
ฉันรู้ว่าเซี่ยงไฮ้ดีกว่า
一整片
เมืองฟองอากาศหลากสี
你的
งดงามและมีเสน่ห์
燃烧四方。
ฉันขอถอนคำพูดก่อนหน้านี้
夜风中的
ฉันชอบเซี่ยงไฮ้
夏日
แต่ฉันชอบนายมากกว่า
还闻得到那芬芳。细雨里的
ฉันก็ต้องขอบคุณเธอ
小巷的中央，
ฉันและพ่อแม่ฉันไม่เคยกลมเกลียวมาก่อนเลย
失去重量。
เหมือนว่าเรื่องในอดีตทั้งหมด จู่ๆก็ให้อภัยกันแล้ว
นั่นเพราะว่านายมีครอบครัวแล้ว นายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
หวังว่าต่อไปจะไม่รู้สึกเหมือน โดนครอบครัวทอดทิ้งอีกแล้วนะ
ฉันไม่ตรง นายจะเป็นครอบครัวของฉันตลอดไป
ฉันเชื่อใจเธอ
随手采一片月光，洒向你转身的地方。就算错过一整片夕阳，你的目光燃烧四方。人来又人往，玫瑰色花香，已悄悄成为过往。细雨里的日光，远处的钟响，是我对你的守望。